ผมนัดหมายกับรุ่นพี่ที่เล่นรถสกูตเตอร์คลาสสิกด้วยกันแกอยู่ทางบ้านนานครนายก ตั้งใจจะมา one day trip แต่ว่ารอบนี้ผมขี่ Honda Dax หมาแดงมาคนเดียว พอลูกพี่รู้ดังนั้นก็เก็บแลมเบตต้าแล้วคว้ารถวิบาก ตั้งใจจะพาผมและเจ้า Dax หมาแดงไปขึ้นเขา หาทางที่ไม่ง่ายและไม่ยาก แต่ได้วิวสวยมากๆ ในโซนบ้านนานครนายก จริงๆ แล้วทั้งโซนบ้านนา เขตติดต่อไปยังโซนชะอมแก่งคอยนั้น มีสถานที่ให้เที่ยวเยอะมาก เที่ยวซ้ำได้ตลอดทั้งปี แต่ในเมื่อเรามาแบบ one day trip เวลาน้อยๆ แบบนี้ ลูกพี่เจ้าถิ่นจึงปักหมุดมาแค่ที่เดียว พาผมเลี้ยวขวาเข้าน้ำตกกะอาง ซึ่งที่นี่มีครบทั้งน้ำตกและภูเขา จุดชมวิวบนภูเขายอดนิยมโซนนี้หลายๆคนก็น่าจะเคยมาก็คือผานางดำ ผมก็เคยมาครับเมื่อสามปีที่แล้ว ก็คือขึ้นทางซ้ายมือทางวัดศรีกะอางนี่แหละครับ แต่ว่าในวันนี้เราจะขับเลยขึ้นไปเลยน้ำตกขึ้นไปข้างใน เป้าหมายคือขึ้นไปทางเดียวกับเส้นทางเทรลหุบเขาตีนไก่ เขาหัวหมวก แล้ววันนี้นอกจากจะได้มาขี่รถกับรุ่นพี่แล้ว ด้วยความบังเอิญแบบพอดิบพอดี เราก็ได้เจอกับมิตรสหายเก่า ที่มีกิจกรรมยามว่างคือมาซ้อมเดินเทรลที่หุบเขาตีนไก่เสมอๆ
หินลอยมันเยอะ หินลอยมันเยอะ ไปได้พี่ เดี๋ยวว่ากันพี่หน่อย
แม้จะได้พบเจอกันในช่วงเวลาสั้นๆ ทักทายและพูดคุยกันไม่กี่คำ แต่ผมก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเองมาอีกหนึ่งเรื่องคือ เส้นทางขึ้นข้างบนเป็นทางชันและมีหินลอยค่อนข้างเยอะ ซึ่งสำหรับคนที่มาครั้งแรกถ้าอยากจะรอดอย่างปลอดภัยอย่างผม ก็ขอจอดถอดกล้องอินสตาแล้วติดเพียง GoPro ก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย
ชิวๆอยู่ โอ้ยขนม ใส่ GoPro ชัวร์ว่ะ ถ้าลุยๆใช้ GoPro ชัวร์ว่ะล้มอะไรก็ไม่ต้องกลัวมาก
และเมื่อพอเริ่มไต่ระดับความชันขึ้นมา สภาพเส้นทางก็จะเป็นทางปูน ช่วงแรกจะเป็นสองเลน แล้วสักพักหนึ่งช่วงกลางๆก็จะเป็นทางปูนเลนหนึ่งสลับกับหินลอยอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเราก็จะมีสลับขึ้นทางปูนมั่งลงทางหินลอย เพื่อจะให้ทางหลบให้กับเหล่าคนเดินนักเดินเทรลวิ่งเทรลมั่ง จากความชันเส้นทางประมาณเนี้ยเอ่อมอเตอร์ไซค์โซ่ขึ้นได้สบายครับ รถออโต้ถ้าเป็นสัก หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีก็น่าจะขึ้นได้ ถ้ารถยนต์ก็ประมาณรถกระบะขับสอง Fortuner รถเก๋งน่าจะขึ้นยากครับ
มันดีเว้ยขนาดยางเดิมๆมันเนี่ย ขนาดยางเดิมยังมันเลยว่ะ อยากได้ยางตะกุย
และจุดหมายที่รุ่นพี่ตั้งใจพาผมขึ้นมาเยือนมาชมวิวบนนี้ ก็คือลานกางเต็นท์เปิดใหม่ครับ ที่นี่มีชื่อว่า ลานแลหวัน เป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่บนเนินเขา สามารถมองเห็นวิวโดยรอบได้ สามร้อยหกสิบ องศา มีร้านกาแฟ มีลานกางเต็นท์ มีเต็นท์ให้เช่า และด้วยทำเลลานกางเต็นท์ที่อยู่บนเนินเขา สามารถมองเห็นภูเขาโดยรอบได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเช่นนี้ เวลาเรามาตั้งแคมป์เนี่ย ไม่ว่าจะกางเต็นท์จุดไหน ก็สามารถเห็นวิวภูเขาได้ทั่วถึง ถ่ายรูปสวยทุกมุมครับ ถ้าปักหมุดให้ร้านกาแฟเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางเยื้องๆมาทางด้านหลังก็จะเห็นผานางดำครับ จะอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าทางขึ้นเนี่ยจะขึ้นคนละด้านกัน ผมและรุ่นพี่ใช้เวลาพักผ่อนนั่งชิลชมวิว พบปะพูดคุยอัปเดตชีวิตกันและกันอยู่บนลานแลหวันราวๆสองชั่วโมง จนบ่ายแก่ๆ ท้องเริ่มหิวก็ลงมาที่น้ำตกกะอาง นั่งกินส้มตำอาหารอีสานแซ่บๆ พร้อมกับเสพบรรยากาศสดชื่นของน้ำตกกระอางล่างทองในช่วงฤดูฝน น้ำตกที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่ถ้ามาถูกช่วงในตอนฤดูฝน คุณจะเพลิดเพลินดื่มด่ำที่นี่จนหมดวันได้อย่างง่ายๆ อิ่มท้องและพักผ่อนที่น้ำตกจนเย็นย่ำ ใกล้จะได้เวลาขยับ แต่ลูกพี่ก็ยังไม่อยากให้กลับ พาผมขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งมาชมวิวแสงพระอาทิตย์ตกยามเย็น บนเขาลูกนี้มองย้อนกลับไปก็จะเห็นลานแลหวันที่เราเพิ่งขึ้นมาเมื่อตอนกลางวัน เขาลูกแรกที่ขึ้นมาตอนกลางวันถึงจะชัน แต่ก็เป็นทางปูนผสมกับหินลอยสลับกัน จึงไม่ยากมากเท่าไหร่ แต่ว่าเขาลูกเนี้ยเป็นเขาที่เส้นทางจึงใช้เฉพาะชาวบ้านสัญจรกัน จะยากกว่านิดหน่อย ผมจึงรู้สึกเหมือนกับว่าโดนลูกพี่หลอกมาเชือดยังไงไม่รู้
ตกเขาเนี่ย โดนลูกพี่หลอกมาเชือดแล้วครับ
แต่เมื่อขึ้นมาแล้ว เจอแสงยามเย็นสีทอง กับวิวสวยๆบรรยากาศอันซีนแบบนี้ ผมก็เต็มใจให้หลอกครับ ก็หมดเวลากันไปอีกหนึ่งวันกับ one day trip นครนายกบ้านนา ถึงจะเหมือนมาใกล้ๆ แต่บรรยากาศที่ได้ก็สดชื่นและฮิวใจได้ตลอดเวลาที่มาที่นี่ มาตอนนี้ก็ได้อีกกิจกรรมแล้วครับ คือขี่รถขึ้นเขาชมวิว บนเส้นทางเทรลที่มีความยากระดับปานกลางเหมาะสำหรับมือใหม่และรถธรรมดาธรรมดาแบบของผม เหมาะสมแล้วที่หลายๆคนรถน้ำผม จะนิยมมาเที่ยวที่นครนายกได้ตลอดทั้งปี และมาซ้ำอีกกี่ที ก็ไม่มีเบื่อ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆคอมเมนต์ สวัสดีครับ